พิชญาสีดำเขียว
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับคู่ที่
กับทีมจุกจังชาชิดเสื้อสีดำ
5 ของรายการนะครับ กีฬาเซปักตะกร้อรุ่นโอเพ่นนะครับ
ทีม จุกจังชาชิด จะได้เป็นฝ่ายสรุปเล่นก่อนนักกีฬาเข้าสนาม
เจอกันระหว่างทีมพิชญาครับ เจอกับจุกจังชาชีสนะครับ รายชื่อผู้เล่นเบอร์ 10 เจ้าซุปเปอร์แม็กนะครับ เจ้าอูเบอร์ 22 เจ้าอ้นสมันน้อยเบอร์ 6 ครับ ฝั่งนู้นเป็นทางเจ้าติ๊กนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
ครูแม็กตัวเสิร์ฟแล้วก็เจ้าเจมส์ซ้ายเป็นตัวเตะนะครับ
0-0
ไม่แน่ใจว่าใครเตะนะ โอ้โหเจ้าโอนเปิด เจ้าโอนยก เจ้าซูเปอร์แม็กเตะโอ้โห วัดเน็ตไปเลยครับ
จุกจังได้แต้ม
จุกจังชาชีได้แต้มนะครับ สลับมาเป็นทางเจ้าอ้นเสิร์ฟครับ มีการสลับหน้ากันนะครับน้องเจ้าเจมส์อ๋อในเกมเสิร์ฟเนี่ย
0-1
ในเกมเสิร์ฟเจ้าเจมส์ซ้ายจะมาอยู่ที่หน้าซ้ายนะครับ
จุกจังชาชิดได้แต้ม
สลับการบล็อกนะครับ ส่วนเกมเตะครับเจ้าเจมส์ซ้ายจะไปอยู่ที่หน้าขวาเพื่อเป็นตัวเตะนะครับครูแม็กเสิร์ฟครับ
2-0
เสิร์ฟดีครับแต่ก็ออกครับ
ลูกออก พิชญาได้แต้ม
พิชญาได้แต้มครับตื้อเข้ามาแล้วครับ
1-2
แต้ม1-2ครับ เจ้าอูง่ายเกินเจ้าติ๊กจับยกมาเจ้าเจมส์ซ้าย โอ้โหรอดบล็อกครับ
จุกจังชาชิดได้แต้ม
ชื่อก็อ่านยากหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าชื่ออ่านยากมากนะครับครูแม็กได้ส่งนี่ให้แอดเนี่ยคือขอชื่อที่มันง่ายกว่านี้นะครับจำยากครับ
3-1
มันเป็นลิ้นรัวๆกันไหมครับ ครูแม็กเสิร์ฟเจ้า อูอ้นแม็กโอ้โหเตะโดนบล็อกไม่อยู่ครับบล็อกลงฝั่งนู้นครับ
พิชยาได้แต้ม
บล็อกเสียครับ
2-3
เจ้าติ๊กยกเจ้าเจมส์เตะไกล เกี่ยวดีครูแม็กจับยกมาเจ้าเจมส์ โอ้ตีบล็อกไม่อยู่โอ้ดีครับ
อ้อมแล้วครับ
แต่ก็อ้อมครับน่าเสียดายครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม4-2
ถูกจังชาชีสครับเจ้าครูแม็กครับ น้องชายแอดนี่แหละครับ เสิร์ฟดีครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับแต่ก็ไม่ดีครับ
ทีมพิชยาได้แต้ม 3-4
แต้ม 3-4กลายเป็น5-3ครับ
จุกจังได้แต้ม 5-3
5-3ครูแม็กเซิร์ฟครับ เสิร์ฟโอ้โหโอ้โหออกครับ
ลูกออกพิชยาได้แต้ม
พยายามจะยัดมาซ้ายของเจ้าซุปเปอร์แม็กนะครับ
4-5
4-5เจ้าอาอูเสิร์ฟเจ้าซุปเปอร์อ้นยกดีครับเจม ตี ตีหัว โอ้โห
ทีมจุกจังชาชีได้แต้ม
ติดบล็อกแต่ว่าตะกร้อไหลลงหลังบล็อกนะครับ
6-4
6-4ครับ ครูแม็กเสิร์ฟเจ้าติ๊กโยนให้ครับ ดีครับโอ้โหไม่ยุโอ้โห ขาเป็นมะเร็งไปแล้วนะครับ
ทีมจุกจังชาชีได้แต้ม4-7
4-7อาอูเสิร์ฟครับ ครูแม็กจับติ๊กยกมาเจมโอ้โห
บล็อกดีครับ
บล็อกดีครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม
พิชญาได้แต้ม
7-5
7-5ไม่น่าตกฝนครับเจ้าอ้นบล็อกได้ครับ เจ้าอ้นโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
ทีมจุกจังชาชิดได้แต้ม5-8
5-8ครับเจ้าอูเสิร์ฟครับตีจับซ้ายยกมาเจมซ้ายตีหัวไม่อยู่ครับ
ทีมจุกจังชาชิดได้แต้ม
ลูกโดนเลยครับเจ้าเจมซ้ายโดนหลอกเฉยๆนะครับ
ผู้เล่นทีมพิชญาระวังโอเวอร์นะครับมันอันตรายเพราะว่าเท้าจะไปถูกหัว
ห้ามโอเวอร์เน็ตนะครับกรรมการแจ้งครับ
9-5
9-5ครับ ดีครับโอ้โหโดนมือเจ้าอูครับ
ทีมจุกจังชาชิดได้แต้ม5-10
5-10ครับ ไอ้หูหยอดตีจับดุก เจมโอ้โหใครฟาวเน็ตก่อนครับ
พอตะบัดขึ้นไปดิ ทีมจุกจังชาชิได้แต้ม
เจ้าอ้นฟาวเน็ตตั้งแต่ตอนขึ้นแล้วครับ
11-5
11-5ครับ ครูแม็กเสิร์ฟโอ้โหดีครับ สรีระของครูแม็กเนี่ยต้องบอกว่า
ทีมจุกจังชาชิได้แต้ม
เป็นนักกีฬาที่ตัวไม่ได้สูงนะครับแต่ว่าการฉีกขาเนี่ยแทบจะ180ครับ
5-12
5-12ครับ ตีจับตียก เจมเตะไม่ข้ามเน็ตครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม12-6
12-6ครับ ครูแม็กเซอร์ครับโอ้โหดีครับ อูยก อูแก้ไปเฉยครับแล้วเบิดลงแน่นอนครับแบบนี้ครับ ยอดโอ้โหเจ้า โอนบังครับ
นักกีฬาท้ายสนาม เปลี่ยนแดน ท่านผู้ชมครับ เราจะ เกม 25 นะครับเดียวคู่ไม่เกิน 27 เปลี่ยนเสิร์ฟฝ่ายละลูก พัก เอาเลยใช่ไหมครับ
ตอนแรกกรรมการจะให้พักเจ้าอ้นสมันน้อยบอกไม่ต้องพักหรอกครับเครื่องร้อนนะครับใส่มันเลยนะครับก็จัดไปสิครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม 6-13
6-13ครับ เสิร์ฟครูแม็กจับติ๊กยก โอ้โห
พิชญาได้แต้ม
แค่ทั้งขวดเลยก็ได้มั้ง มันก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งแก้วเลยมั้งนี่
13-7
13-7ครูแม็กเสิร์ฟครับ โอ้โหงัดอัดเข้าหลังเท้าเต็มเลยครับ
พิชญาได้แต้ม
เล่นดีครับครูแม็กพื้นก็ดีครับแน่นมากๆนะครับ
8-13
เจ้าอูติ๊กจับเข่ายกไปเจ้าเจม โอ้โหโดนบล็อก อ้นแก้มาครูแม็กเปิดติ๊กยกเจมซ้าย ไม่บอกครับเจ้าอาอูครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม8-14 ทีมคู่อ๋อใช่
8-14 ครับ
เรียกคู่ทางนี้ 14-8
14-8ครับ เจ้าเจมส์ครูแม็กเจ้าติ๊กโอ้โห
ทีมพิชญาได้แต้ม9-14
ไม่ข้ามเน็ตครับ 9-14ครับ โอ้โหเจ้าติ๊กแตกลูกเสิร์ฟครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม
เปลี่ยนไปทางจุกจังชาชีและเสือบ้างนะครับ
14-10
14-10ครับครูแม็กเสิร์ฟครับ ไม่ข้ามเนียนครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม 11-14
11-14ครับเจ้าอูเสิร์ฟเกมแตกติ๊กแก้ไป
ทีมพิชญาได้แต้ม
เจ้าแม็กรออยู่แล้วนะครับ ถ้าจะมองว่าแปลกในเซตนี้แอดมองว่าเจ้าครูแม็กเนี่ยไม่มีใส่ที่คาดผมนะครับ ปกติต้องหล่อมาก่อนนะครับใส่ที่คาดผมในคณะเตะอิตาลีนะครับ
14-12
แม็กเปิดเกม โอ้โหเตะสวดเนตครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม
ถูกจังชาชีได้แต้มนะครับ ร้านนี้มาจากชื่อร้านของทางครูแม็กตั้งนะครับ เป็นร้านขายชาชีสนะครับ คงจะกินอิ่มเต็มที่นะครับ
12-15
เอาเสิร์ฟอ่ะเจ้าตีจับ โอ้โห ใครยกกันแน่ครับ ปัญหาของการมีตัวยกหลายตัวก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม
ไม่รู้ใครจะยกแต่ว่าถือว่าดีนะครับเมื่อกี้ครับ
16-12
16-12ครูแม็กเสิร์ฟครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม
ตัวเสิร์ฟตัวเล็กนะครับตัวเสิร์ฟตัวเล็กแต่ว่าฉีกขาได้ดีครับ
13-16
เอาอูครูแม็กจับซ้ายนั่นแหละครับอย่างที่แอดบอกครับตัวยกมีหลายตัวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม 16-14
16-14ครูแม็กเสิร์ฟครับ เอาอูเปิด ไม่รู้เปิดไปไหนครับ
ทีมจุกจังชาชิดได้แต้ม14-17
14-17ครับ เอาอูเสิร์ฟโอ้โหติ๊กเปิด ครูแม็กยกติ๊กซันแบ็กไม่ข้ามครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม
เจ้าติ๊กนี่คือแอดนู้เจอนะครับแต่ว่าทางครูแม็กกับทางเจ้าเจมส์ซ้ายนี่เจอบ่อยแล้วครับ
16-15
ครูแม็กเสิร์ฟครับโอ้โหลงช่องกลางแล้วว่างเราครับ
ทีมจุกจังชาชิสได้แต้ม
ผู้บรรยายใส่ S5 นะจุกจังชาชีสนะครับ
15-18
15-18ครับ ครูแม็กตากหลังเท้าติ๊กยกเจ้าเจมส์แก้ไปก่อน ระเบิดลงไหมสำหรับเจ้าอุ้นสมันน้อย โอ้เกือบโดนเกี่ยวเจ้าเจมส์ซ้ายครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม18-16
18-16ครับ เจ้าแม็กเปิดหัวเจ้าอูยกมาเจ้าก้นเตะโอ้โหวืดครับ
ทีมจุกจังชาชิสได้แต้ม 16-19
16-19ครับ โอ้โหเจ้าติ๊กเปิดเกมยกติ๊กเตะโอ้โหใครฟาวเนตตั้งแต่แรกครับ
ฟาวตั้งแต่ขึ้นแล้วครับ
ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับยอมแพ้แต่หน้าประตูเลยครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม
ก่อนจะขึ้นบล็อกในเจ้าอ้นสมันน้อยในซาวเนตไปแล้วนะครับ
20-16
20-16ครับ5แต้มเกมครับ
ลูกออกทีมพิชญาได้แต้ม17-20
ออกครับ 17-20ครับเจ้าอูเสิร์ฟเจ้าติ๊กแตกไหม
เสียครับ
เสียครับ
ทีมพิชญาได้แต้ม20-18
20-18ครับ เรียบร้อยครับเสิร์ฟเอเลยครับครูแม็กครับ
ทีมจุกจังชาชิดได้แต้ม18-21
18-21ครับ เจ้าติ๊กจับเกมยกเจ้าติ๊กเตะโอ้โหไม่ได้บล็อกนะครับฉีกบล็อกไปเลยครับ
ทีมจุกจังชาชิดได้แต้ม22-18
22-18ครับ เจ้าอ้นเปิดแม็กยก อ้นของมาเกมครูแม็ก ติ๊กอู ยก อ้นโอ้โหสบายใจเลยจ้า
ทีมพิชญาได้แต้ม
เจ้าติ๊กหัวเราแย่ๆเลยครับ
19-22
คุณแม็กกลับยกมาเจ้าติ๊กเตะไม่ได้เกี่ยวครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม23-19
23-19ครับ แม็กเปิดยก ต้นเตะ บล็อกเสียบ
ทีมพิชญาได้แต้ม20-23
20-23ครับเจ้าอูเสิร์ฟ
ลูกออก
ลูกออกไปนิดนึงครับ
ทีมจุกจังได้แต้ม
จุกจังชาชีได้แต้มครับ ไล่เข้ามานะครับสำหรับการเก็บชัยชนะในนัดนี้นะครับ
อีกแต้มเดียวเกม 24-20
จบในแมตช์พอยต์เดียวหรือเปล่าครับ โอนเปิดอูยกเรียบร้อยครับ
เกมครับผลการแข่งขันทีมจุกจังชาชิตชนะทีมพิชญาด้วยสกอร์ 25-20 นักกีฬาสัมผัสมือ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่ 5 ของรายการนะครับ ทีมจุกจังชาชีสเก็บชัยชนะเหนือทีมพิชญาไปได้ 25-20 นะครับ ทีมครูแม็กเจ้าติ๊กเจ้าเจมส์ซ้ายนะครับ ก็รอรู้ในนัดที่ 2 ต่อไปว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมคู่ที่ 5 ของรายการไปแล้วนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ